สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 10 เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ 16 สิงหาคม 12 28 90 71 78 95 75 83 72 77 นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง มีชุดตัวเลขชนกัน2ชุดคือ 12 90 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดตัวเลข 72 ของลาภผลพูนทวีเป็น 27 เทียบชนกับเลข 8 ทิศ มีชุดตัวเลขชนกัน 5 ชุด 12 12 ของเลข 8 ทิศเป็น 21 28 90 95 72 72 ของเลข 8 ทิศเป็น 27 เทียบชนกับเลขประชานิยม มีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุด 28 ของเลขประชานิยมเป็น 82 90 78 78 ของเลขประชานิยมเป็น 87 95 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขชนกัน 2 ชุดคือ 083 เทียบชนกับพิชิตชัยมีชุดตัวเลขชนกัน3ชุดคือ 95 75 77 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ